วันนี้เราจะมากินพิซซ่าปลอมนะครับวันนี้ถ้ามันมีพิซซ่าแบบคอมบานีขายก็จะซื้อมาแต่มันไม่มีครับผมวันนี้
โดนๆจั่งได้กิน
กินแต่เบียร์เจ้
<laughs> เออ
เจ้าคือกินเบียร์อะไรแถววะ
แม่น เอ้ามันก็อยากเนาะ
ผมกับยายก็ไม่ค่อยได้กินด้วยกันบ่อยนะครับวันนี้ก็นานๆทีจะมากินด้วยกันเพราะว่าปกติผมก็กินแต่เหล้าแล้วก็เมาแล้วก็นอนแล้วก็ไล่กูออกจากบ้านทุกวัน ยังไม่ยัง ตอนนั้นแบบจากเราเคยมีที่อยู่มีที่เล่นแล้วก็มีที่กินอะไรแบบนี้เนาะ จากก็มีเลยบัดนี้
คำเตือน รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 70 ปีขึ้นไป ไม่เหมาะสำหรับเด็ก และไม่เหมาะสำหรับนายกหัวโขไม่เหมาะสำหรับใครเลย อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อดิบเฮ้ยนี่ดิบมึงไปดูคลิปกันดิไอเด็กโง่
สวัสดีครับวันนี้เราจะมากินพิซซ่าปลอมนะครับผม
<chuckles>
อยู่ใครตอนนี้ วันนี้ก็ผู้ใด เดี๋ยว
อยู่กับแม่สี
ยังก่อน
<laughs> มีสี
เมซี่ขี่เราดิ
เออ <laughs>
ก็ตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายคลิปนะครับแต่ว่าผมไม่มีอะไรทำครับผมก็เยสีเรานอนอยู่ดิก็เลยไปแล้วมากินพิซซ่าน้ำทุนครับ
<chuckles>
แบบวันนี้ถ้ามันมีพิซซ่าแบบคอมบานีขายก็จะซื้อมาแต่มันไม่มีครับผมวันนี้ก็เลยแบบเห็นในเวลามัน4 ทุ่มแล้วนะครับก็เลยเห็นร้านที่เขาขายบ้านผมอย่างนี้ใช่ป่ะผมก็เลยซื้อมาแดกเลยนี่ยายสีเบิ้งกันนะเดี๋ยว
อืม
โอ้เบิ้งแล้ว
อุ๊ย
เบิ้ ย
โห
โอ้โห
เป็นตาแซ่บ
เอ้ย
<laughs>
นี่ครับทุกคนครับดูดินี่ เย็ดเขาเอิ่นเอียงบุข่อยก็บ่เคยกินได้มาเลยดอก
กินอยู่โดนๆจั่งได้กิน
กินแต่เบียร์เจ้
<laughs> เออ
วันนี้ก็จะเป็นพิซซ่าหน้าอะไรก็ไม่รู้นะครับผมตอนนี้ก็มากินกับเยสีดงเคงนะครับก็อันนี้เพิ่งฟื้นจากเมานะครับผมวังเสาร์วังเทียงวังแรงนะครับนอนหัวกระเตือนไม่อยากเจ้าคือกินเบียร์อะไรแถววะ
แม่ แม่น เอ้ามันก็อยากเนาะ
มันหมักเด้เจ้าเสียบเด้
เออแซ่บ
คันไม่ได้กินเด้
บ่ได้กินก็อยากเนาะ
คันอยากได้จังไหนคันอยากแล้วไม่ได้กินเด้
คันอยากบ่ได้กินก็ย่างหาตั่ว <laughs>
เจ้าเคยเส้นเราวะ
ฮะ
เส้นเจ้าเส้นเราวะ
เป็น
แล้วผู้ใดใจ
ก็มีลูกก็ลูกมีหลานก็หลาน
แล้วไปบอกเรื่องเส้นเราเราเริ่มสีเส้นเราดูอย่างนี้ครับนี่วันนี้จะมาพายสีกินพิซซ่าเดี๋ยวแกะให้เบิ้งได้มาสิแกะให้
จ้า
เอา บอล เดี๋ยวสีให้เมสีกินก่อนครับนี่โอ้โหว่ะดูครับทุกคนครับเบิ้งปิ้ง
อุ๊ย
หน้ารุดเบิดยังได้สีตัวเมสีก่อน
<chuckles>
โอ้ว่ะใส่ซอสป่ะยาย
อืม
เอาป่ะ
เออใส่ก็ได้
แต่แล้วมันหอนเนี่ยเดี๋ยวเขาแรกผมจะให้ยายผมชิมนู่นครับอันปกติผมก็ไม่ได้ป้อนยายครับยายที่ผมกับยายก็ไม่ค่อยได้กินด้วยกันบ่อยนะครับวันนี้ก็นานๆทีจะมากินด้วยกันเพราะว่าปกติผมก็กินแต่เหล้าแล้วก็เมาแล้วก็นอนแล้วก็ไล่กูออกจากบ้านทุกวันนะครับผมนั่นนี่นะครับผมชมหน้าเมซีนะครับไล่ร้านเจ้าของซูมือครับ นี่ก็ให้เดี๋ยวใส่ให้ นี่ นี่คุณครับดูยีดเอาไอ้ซี
<chuckles>
เดี๋ยวแล้วพ่อสั่งซื้อเขาจะป้อนให้ตัวโดนเทียเอากินบานนี่
<laughs>
เอา เจ้าหัวยังสันนี่ เอากิน เอาคือบ่กิน เอากินดีๆเอากินดีๆเอาจับเองทีเอา
เออ
เอามีเขียวเนี่ยบ่มีเขียวยำได้บ่ล่ะ
เรียน
เอาเรียกๆเขาให้ยำมาได้ดูด เอาเคี้ยว เอาเจ้าใส่เขียวกัดต้นเนาะ เจ้าสิดูดได้ยังเลยนี่ ห่อนบ่มันห่อนดิ ยำไม่ยัง เอายำเนี่ย ยำให้มันขาดเนี่ยเอาเงี้ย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 ยำวันนี้ก่อน
แซ่บ
เสียบยังจะได้ยำอยู่ เป็นอะไรรสชาติ เฮ้ยน้ำย่ายน้ำลายย้อยปกปกอยู่เว้ยกินได้บ่ล่ะมันต้องอันนี้บ่มันต้องหั่นให้บ่ หั่นบ่
บ่
เอามันก็นั่นกินแล้วแต่เดี๋ยวนี้โอ้ยพิซซ่าผู้ใดให้เจ้าดูดพิซซ่าเขาต้องเคี่ยวตัวเนาะ โอ้ข่อยเมื่อยละข่อยเบิ่งเจ้ากินนี่ข่อยเมื่อยแล้วล่ะเอาอีหลี เป็นยังไงอาการเวลากินมันเป็นยังไงยายบอกทุกคนดิหน่อยบอกดิหน่อยเบิ่งดู มันเป็นยังไง
แซ่บอยู่
กินได้บ่หรือต้องบีบ่
กินได้
โซ่สิยำขาได้บาทนี้สิ
หมดใจไม่ได้
เอาครับผมนะระหว่างเรารออีสีเคลียร์นะครับผมคลิปเอาไปชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับท่านยำเบิร์ดอยู่ยสี เอาคำที่สองครับทุกครับ เอายำไม่ได้ให้ดูด เอาฟังเสียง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  เดี๋ยวว่าละเดี๋ยวว่าละฮึบฮึบฮึบ ยำขาดบ่ กูเอาล่องมันหยังโอ้ลำบากยายสีกินเบียร์บ่
แซ่บ
บ่กินต่อเจ้ เอาเบียร์บ่ แนวให้มันลื่นคอเอาไหม ข่อยเบิ่งเจ้าข่อยอิ่มแล้วล่ะ <laughs> ก็ต้องกินดอกแล้วทุกคนครับแล้วก็มีนี่ทุกคนมีอันนักเก็ตด้วยนะครับเดี๋ยวเอามาให้เบิ่งอันนี้ก็นักเก็ตแต่ว่ายังสีนะยำบ่ขาดครับพิซซ่าก็เคี้ยวไม่ขาดด้วยครับจะเป็นนักเก็ตอย่างนี้ทุกคนนะนี่นักเก็ตแล้วเขาจะมีเจ้าชิมเบิ่ง อันนี้จะอร่อยอยู่นะอันนี้อร่อยอยู่ตุ๊กแกก็ฮ้อนมาดิ
เอ้ย
ตุ๊กแกฮ้อน ลืมว่าเจสีเราแขวปลอมแล้วเสียครับผมนะมากัดทิ้งคนครับแขวปลอมไม่เสีย เศร้าสาว <laughs> ยังประกาศไหมเอาสิเดี๋ยวคอยซื้อเบียร์ให้กินกินบ่ก็กินมื้ออื่น
ยืน
กินมื้ออื่นเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวผมไปส่งยายสีเข้านอนนู่นครับ ยายผมมันบ่มีแขวมันมีแต่แขวเดียวแล้วเล่มเดียวนะครับแขวเมสีมีเล่มเดียวแล้วเนี่ยมันเคี้ยวไม่ได้ไงมันต้องบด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 เลียเลียเลียดูดเอาดูดจนซีดเปื่อย นี่ครับเวลาเรากินอ่ะเราก็ต้องเอาใส่ปากเฉยๆนะครับแต่ว่าเยสีเราเพิ่นแควไม่มีแล้วนะครับนี่ ซอสเบิ้งเยสีเขากินจังซี่เยสีนี่บีซอสมา รสชาติว่า พอจินตนาการออกครับผมว่ามันเป็นพิซซ่าแท้ๆเนาะแต่ว่าก็คือกันแหละผมว่าแต่ของแท้มันอาจจะแบบว่าแซ่บกว่าเนาะเพราะผมได้กินพิซซ่าไม่กี่ครั้งเองครับไม่ถึง3 ครั้งด้วยซ้ำผมว่า ยายผมนี่แกจะเป็นคนแบบว่าแกพูดโหดเลยแต่ก่อนเมซีอันผู้ใดไปโรงเรียนนี่เมซีเป็นตีว่าแต่ก่อน
เออ
ไม่เนาะ
แม่
ก่อนแบบใครไม่ไปโรงเรียนนี้สีฟาดเอาฟาดเอาครับแล้วซึ่งผมก็เคยถึงแล้วฟาดนะครับแต่ว่าก็ผมก็หนีนะครับผมก็หนีไปอยู่ตรงหน้าหมดแล้วผมก็อยู่ให้ฟาดหรอกแล้ว MARKERz เนาะแล้วก็ จนมา อายุประมาณ15-16ตอนผมป.5 ป.6นี่แกก็ยาสีก็ดีๆอยู่นะครับผมยังขับรถได้ยังอันนั้นนี้เอาเบิร์ดละเตะทีมมาแล้ว
มาขอกิน
กินอีกปะ มากินเลยเตะ
อืม
หรือจะกินเรา กินเราปะ
โอ้ย แต่การตกบะก้อนมันธรรมดา
2 hours later.
ถามว่าอร่อยไหมก็กินได้ครับอร่อยแต่ก่อนนี่ตอนผมอยู่ปีก่อนก่อนทำกลับมาทำยูทูบแล้วนะการเงินผมโคตรแย่ตอนนั้น แล้วก็มีแบบนึงเก็ตเนาะแต่ก่อนเนาะจำได้ปะ
เออ
ที่มันเอาโจให้เขากินดีไหม
อืม
ตอนนั้นเป็นช่วงที่เงินบ่มีครับเงินบ่มีจักบาทเลยแล้วก็แบบ มันตอนนั้นยังไม่มีโควิดนะทุกคนนะไม่มีโควิดเลยปีก่อนปี2 ปีก่อน2 ปีก่อนพูดงี้ดีกว่าไม่มีโควิดเลยทุกคนครับมันแบบ <coughs> แม่ถือเขาเจ้าโกงเนาะถือโกงเงินถือโก้ถือร้ายครับแต่ว่าผมก็ไม่มีเงินครับไม่มีเงินไปโรงเรียนไม่มีเงินกล้าไปโรงเรียนเพราะหาเรียนมันว่าเป็นข้ออ้างผมก็ได้นะมันก็คือแบบไปโรงเรียนมันไม่มีเงินกินเขาจะไม่อยากไปแต่ว่าผมไปซ้อมตีตลอดทุกครั้งเลยนะครับเวลาผมไปโรงเรียนแต่ละทีแล้วแต่ก่อนข้าวที่ผมได้กินแล้วอร่อยสุดก็คือร้านโจ๊กครับร้านโจ๊กเพื่อนผมที่มันเป็นตะกร้องผมทุกคนนะอันนี้คือเรื่องจริงเลยยายสีแล้วก็เลยกินน้ำบักเก็ต ไม่มีเงินครับไปช่วยงาน ซอยงานแม่บักเก็ตกะคนโจ๊กทรงโจ๊ก ล่างถ้วยยิ่งสี่ครับอยู่บนอยู่อย่างเงี้ยไปอยู่กับเพื่อนๆทีมผม MARKERz อย่างเงี้ยนะครับแต่ก่อนนะทำไมเรื่อยทำไมเรื่อยทำไมเรื่อยจน ร้านแม่บักเก็ต เหมือนจะเจ๊งนะครับปิดอะเอาง่าย แล้วตอนนั้นแบบจากเราเคยมีที่อยู่มีที่เล่นแล้วก็มีที่กินอะไรแบบนี้เนาะ จากไม่มีเลยบัดนี้ ไม่มีเงินติดตัวสักบาทครับตอนนั้นอยู่กัน2 คนยายหลานแล้วก็มีพี่ผมอยู่ทุกคนครับแต่ว่าแกก็อยู่บ้านหลังนึงแต่ว่าอยู่ในรั้วด้วยกันคนละหลังกันก็เล่นกันด้วยกันหมดนี่แหละปกติทุกคนครับแล้วก็ตอนนั้นพี่ผมก็ยังไม่ได้ทำงานทำตอนนั้นนะก็แบบทุกข์อะตอนนั้นเอาง่ายคือทุกข์เลยใส่คำว่าทุกข์เลยแบบว่าเอาง่ายข้าวนี่เวลาเขากินกันเนาะคือพี่ผมก็จะมีอะไรกินแล้วแหละแต่ว่าผมไม่กล้าไปกินด้วยไงเวลาอยากกินข้าวเงี้ยผมก็จะไปกินข้าวท้ายๆเพื่อนแบบบางวันก็ข้าวเหลือก็มองก็ไม่เหลือผมก็โกหกตลอดว่าผมได้กินแล้วได้กินแล้วนะครับบ่เคยว่าหิวจักเกียเลยเพราะว่าผมก็ไม่รู้อ่ะชีวิตเบื้องร้องกันลอยดีละบอกมากระซี่นะเนาะ ใครอยากรู้เรื่องพี่กล่องผมก็กดลงกดไลค์กันมาทุกท่านผมจะมาเล่าให้ฟังในคลิปหน้าแล้วก็บอกเขาว่าผมเคยคิดจะฆ่าตัวตายบ้าง
ลำบากเนาะ
เอาอีกที
ก้อนให้ลำบากบ่
ลำบากนี่ครับแต่ก่อนยายศรีก็เป็นคนรวยใช่ไหมแต่ก่อนจะได้ยังก็ได้เนาะยายศรีแล้วว่าผมฟังครับตอนก่อนแล้วว่าเราสั่งหรอเป็นเรายาย
ก็แม่นแล้วเนาะตาตายอยู่ตาลง
ตาอินตามอยู่ แล้วนะก็แต่ว่าผมไม่ทันตอนที่ว่ายายผมได้ไปเที่ยวทั่วประเทศไทยผมไม่ทันขนาดนั้นผมก็ทันแล้วก็เกิดมากับตายังอยู่แต่ว่าตามาตายตอนน้ำมาอยู่อนุบาลแล้วย่าเนาะ
อืม
อนุบาลหรือปอนี่ละแล้วตอนนั้นมาเสียตอนนั้นยายศรียังจำได้บ่มือนั้นนะ
ปีพศเท่าใดล่ะ
บ่ตอนที่ว่าตาล่มเที่ยแรกเจ้าเฮ็ดหยังอยู่ตอนจำได้บ่
เราลมเราพอกัน
แล้วยายตากผ้าตอนนั้นเนาะ
อืม
ตอนนั้นยายผมตากผ้าอยู่ตรงเนี้ยตรงข้างนอกนี่แหละผมก็นั่งนวดขาให้ตาแกอยู่เนาะตาแกก็ล้มตึงลงไปเลยแล้วก็ผมก็เลยตะโกนบอกยายยายสียายสีตาล้มยายสีแลนมากับเบิงแล้วก็ตาก็เป็นหยังเอามาพึกตียาย
อ่า
โดนบ่ก่อนแล้วก่อนจังเล่าก่อนเล่าสิอันเสียพ่อปีบ่
แล้วก็ลำบากอยู่หรอวะ
ซึ่งมีแต่คนเบิ่งเราเนาะล้างขี้ล้างเงียวหลังจากนั้นมาก็ตอนนี้หลังจากตาแกเสียก็ผ่านมาหลายปีแล้วนะครับค่อยมาเป็นยายแล้วก็ค่อยมาเป็นยายศรีนะครับล้มที่ล่าสุดที่เลยบ่ที่เราล้มอยู่ไสที่เลยบ่ นึกออกบ่
จำบ่
จำไม่ได้
ก็ ล้มอยู่ในบ้านนี่ล่ะแล้ว
แม่
นั่น
ครั้งสุดท้ายที่แกล้มแล้วเลือดเยอะออกที่สุดก็มองย่าหัวเบิ้งนะให้ได้หน่อยเบิ้งตรงนี้ครับตรงบุบเดี๋ยวผมจะซูมเข้ามาตรงบุบตรงนี้ วันนั้นผมไปถ่ายคลิปอยู่ข้างนอก บัดนี้บักโอนะครับผมคนตัดคลิปผมเนาะมันโทรมาคนตัดคลิปผมมันโทรมาพี่มาร์คสีล้มมานะผมก็เลยว่าโอ้ลมใส่ยิกเนี่ยอยู่ในบ้านเลยพี่บัดนี้ผมก็ขับรถขึ้นมาขับมาป๊าตอนนั้นยี่สีเลือดสะเต็มอยู่ครับผมไม่รู้เดี๋ยวอาจจะไม่ได้เอาให้ขึ้นนะเพราะว่ากลัวความโดนคำเตือนยูทูบครับแต่ว่านั้นเลือดเยอะสุดแล้วแต่ยาลมมาแล้วเนี่ยไปจักเข็มจื้อเลยปะ3 หรือ 4 เข็ม
ไปที่ไหน
แล้วก็นอนโรงพยาบาลคืนนึงเราไปตัวหมอไม่ซีเราไปตัวหมอเราจากยังไม่ได้คือตอนนั้นแกอยากกลับบ้านนะครับแต่ว่าด้วยความเป็นผู้เฒ่าเนาะไม่อยากอยู่นี่หมอถามยังกระสิแบบโปงทรงไปจังสิก็หมอก็เลยคิดว่าแกจะเป็นเขาเรียกว่าอัลไซเมอร์ก็เลยให้อยู่โรงพยาบาลคืนนึงนะครับผมแล้วก็เฝ้ายายออกมาจากโรงพยาบาลคืนนึงเลยปั๊บเจ้ากินเหล้าบ่วันนี้ ตอนออกจากโรงพยาบาลมันเจ้าเลยยังกินเหล้าคือเอาบ่
สิบ่กินอยู่สิ
พยายามซื้อเบียร์เรากินแทนซื้อมือแต่ว่าขอแลกเปลี่ยนเนี่ยพี่กินเบียร์อาบน้ำเมซีนะครับเป็นคนมามักอาบน้ำ มันเป็นอย่างใหญ่ แต่คือมาอาบน้ำ
อาบแล้วมันก็สำบายเลยล่ะ บ่ทันได้อาบมันยังอันนั้น
จักบอกยังนะครับผมนะเอามาดูครับคลิปนี้ผมไปก่อนทุกคนแล้วเจอกันในคลิปหน้านะอาจจะไม่มีอะไรอาจจะแบบทำไม่ใช่สีกินให้ดูเฉยๆทุกคนครับแต่ว่าใครอยากรู้เรื่องประวัติผมแบบจริงๆจังๆตั้งแต่ต้นมาตั้งแต่ตอนลำบากอยากฆ่าตัวตายจนมาถึงตอนมีเงินแล้วก็ในอนาคตอาจจะหมดเงินก็ได้ทุกคนครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยทุกคนครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าเฟซบุ๊กผมชื่อว่า MARKERz ยายสีชื่อว่ายายสียัง
นั่นก็
เจ้าซื้อยายสียัง
ยายสีไอ้ ม่วนแล้วมีแต่ผู้ อื่นเดิน
เอา
อีหาเห็ด
เมสีหาเหตุนะครับผมนะไม่งั้นเขาก็เอิ้นว่าสีหาเหตุ
เพราะว่า เห็นยังกับ อี ก็เลยเอิ้น
เริ่มเมื่อยแล้วล่ะครับเริ่มเมื่อยให้เมสีแล้วครับผมนะ คันเมสีได้กินเบียร์ผมเบาของบืดปืดปืดแต่วันนี้แกก็โอเคเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้านะครับนะฝากยีสีดงเคงยีสีหาเหตุไว้นำนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าคนนะครับบ๊ายบาย
อืม
กินต่อเอายายกิน
อ๋อพอ ได้
มันกินไม่ได้
เจ้า